สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับวันนี้มาก่อนเวลาหน่อยก็ขอโทษนะครับเดี๋ยวติดธุระนะครับแล้วก็วันนี้จะมาเป็นเรียกว่า full team ได้หรือเปล่านะครับนักเตะเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับสังเกตดีๆนะครับปูโยเนี่ยผมขอยกเว้นไว้หนึ่งคนละกันนะครับเพราะว่าผมชื่นชอบอยู่แล้วถ้าเวลาถ้าแบบเล่น full แบบ full แบบมี iconic legend เนี่ยผมจะจับปูโยมาเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับเมสซี่ครับนำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งตามโปรไฟล์นะครับหนึ่งร้อยครับจะเป็นเดียโก้มาราโดน่าครับส่วนเก้าสิบเก้าจะเป็นเดวิดเบคแฮม พอที่จะรู้หรือยังครับว่าจะเป็น full อะไรก็คือ full ตามเรตติ้งนักเตะเลยนะครับสำรองครับไม่ต้องพูดถึงครับแปดสิบสี่เลยนะครับมาตินโอเดนการ์ดครับแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสิบ แปดเก้ามาหมดครับยันเมสซี่นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ฮะคาร์ลอสนะครับเก้าสิบสามแล้วก็เทรนต์เนี่ยเก้าสิบเจ็ดแต่ยกเว้นไว้นะฮะที่จริงเนี่ยปูโยเก้าสิบหกนะแต่คือผมอยากเล่นปูโยด้วยแหละนะครับที่จริงก็เป็นเก้าสิบเจ็ดสำหรับการ boost นะครับประตูก็เป็นปีเตอร์เช็คครับแล้วก็หลังเนี่ยเป็นรูเบนดีอาร์ตของแมนซิตี้นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปลุยแรงได้ดีกว่าว่าจะเจอของหนักหรือของเบานะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ฉลองเมื่อคืนแมนยูโคตรเก่งนะครับถล่มไป เก้าศูนย์ น่ะบ้าไปแล้ว มาก็กดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ที่จริงผมก็อยากเล่น full แมนยูเลยนะเพราะว่า เก้าสิบ แต่ก็เล่นไปแล้วอ่ะก็มาวันนี้นะครับต่อจากเมื่อวานหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนะครับวันนี้จะเป็น full ที่เรียกว่าตามเรตติ้งนักเตะนะครับเยอะสุดจะเป็นเมสซี่นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ปูโยเนี่ยผมขอยกเว้นไว้หนึ่งตัวได้ไหมขอโทษด้วยละกันนะฮะเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแปดห้าครับเอาเรื่องแต้มเยอะกว่าก็โอ้ยเทรนต์ฟอร์มตกเหรอ โอ้โห ขนาดฟอร์ม C เนี่ยยังหัวตกอีก โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นชุดแบบคลาสสิกบาซ่านะฮะชุดดำด้วยจัดมาคลิปนี้ขอแบบเน้นๆแล้ว เฮ้ยคุณผู้ชม เพิ่งพูดประโยคยกนะครับว่าแมนยูเพิ่งถล่มไป เก้าศูนย์ คนที่เจอนะครับผมเจอคนที่เล่น full แมนยูด้วยน่าจะแบบอารมณ์ค้างอยู่นะครับสำหรับแฟนๆแมนยูก็จัดไปครับถือว่ามีเสน่ห์นะคือเราดูแบบฟุตบอลปุ๊บ คือไม่ว่าจะผลมันจะเป็นยังไงแล้วก็แบบชอบเล่นอะไรเงี้ยคือผมชอบนะสำหรับคนนี้ครับถ้าคนนี้ฟังอยู่ผมบอกเลยว่าเอาใจไปเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยอาร์เซนอลแพ้ไงก็แบบ ไหนจะดาวิดลุยโดนแดงนะครับเบรนเลโน่โดนแดงอีกนัดหน้านะบอกเลยอาร์เซนอลช้ำแน่นอน นะครับแต่มาชมเกมมันดีกว่านะครับมาคาวานี่ครับได้รับเป็นตัวจริงนะวันนี้ของ full แมนยูฝั่งตรงข้ามครับลูกชอ แล้วยังไงครับ มาที่มาเที่ยวครับ แม่เออลืมเลยนะ ถ้าวันนี้ผมยังเล่นฟูลแมนยูจากคลิปเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นโอ้โหแล้วมีเดี๋ยวใจเย็นมีคนทักมา โอ้โหคุณชนาทิพย์โอ้โหทักมารัวๆขอข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะแหลกเอานะครับมาฮะมาเที่ยวครับอยู่ที่บอล แล้วครอสมายังติดครับป๊อกบ้าป๊อกบ้าโอ้โหวอลเล่ลูกนี้ สวยมาราน่าครับ นี่ double touch หลบมายังได้แลมพาร์ด มาต่อครับโรมินิเก้ มาราน่าครับแล้วพอป๊อกบาครับตัดไว้ได้อะ คาวานี่ครับลำเลียงขึ้นมาโอ้โหจ่ายใส่ก้อยสวยจัดรัดฟอร์ดจับลูกนี้โอ้ยเกือบไป ดีนะปีเตอร์เช็คออกมาทันนะครับ โอ้ถือว่ารอดตัวนะจังหวะนี้ถ้าออกมาช้ากว่านี้เนี่ยโดนแน่นอนมาฮะ ต่อครับมาราน่า รูมินิเก้ เดี๋ยวจ่ายมามาราน่ายิงสวนเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับ เรียกว่าเดียโก้ครับ คือก็ไว้อะไรได้นะครับคือเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับ มาฮะยังไงต่อ ป็อกบาเบิร์นมาที่ลุกชอครับ สวยติดเบคแฮมผมก็อยากถามนะว่าเอาจากใจเลย ใครที่ไม่เคยจัดฟูลแบบนี้ลงนะครับช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยถามดูว่าคุณเคยจัดหรือเปล่าแบบนักเตะแต่ละคนเนี่ย stat ไม่เท่ากันภายในทีมเลยนะหนึ่ง stat ก็มีได้แค่หนึ่งคนใครที่เคยจัดกดหนึ่งมาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยจะเป็นพระคุณมากนะครับดูมินิเกะ ติดลิมเดเลฟครับ แล้วไงต่อป๊อกบาครับวันนี้คือเอ้ยคู่กับมาติดนะครับเบคแฮมครับตัดได้ ถ่ายมาวีร่าครับ แล้วเมสซี่เมสซี่ยิง ตัดสินใจปั่นนะติดไปฮะ แล้วก็วันนี้ก็มีบอลด้วยนะครับลิเวอร์พูลเจอไบรตันอะไรแบบนี้ก็ดูกันได้นะครับเอ้ยคลิปนี้ออกไปก็รู้ผลแล้วสินะ นะครับผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ นะครับประมาณ สองหนึ่ง สามหนึ่ง เนี่ยผมว่ามีแน่นอนนะครับมาฮะ ดูเกมกันต่อครับ มาวันวิทจ่ายพลาดเฉยครับทางด้านของลินเดเลฟครับ มาจะเป็นเกมของบาซ่าครับ แล้วทุ่มมาเมสซี่ กลับมาที่คาร์ลอสครับ สวยเมสซี่ได้ไหมได้รูมินิเก้ แล้วยังติดครับลินเดเลฟครับยังไงโยนยาวมาแล้วคาวานี่กับปูโย ปูโยรับกินนะ สวยครับ มายังไงได้อยู่นะคาร์ลอสมากระชากขึ้นมาตบมาแลมพาร์ดเบิร์นกับคาร์ลอสครับ รูมินิเก้ แล้วเมสซี่ยังไงเมสซี่บอก ปาดมาสวยแลมพาร์ด ตบเข้ามารูมินิเก้ยิงติดแล้วมาหน้าจิ้มสวนโอ้โหโอเค สองศูนย์ ครับเดียโก้มาราโดน่านะครับ เหมาสองเม็ดครับนัดนี้นำห่างเข้าไปแล้วครับ ศูนย์สอง นะครับหรือว่า สองศูนย์ นั่นเอง แล้วยังไงครับ เอาเรื่องอยู่นี่ครับเดียโก้มาราโดน่าครับใครไม่เคยใช้เนี่ยลองจับมาเล่นดูนะครับไม่ธรรมดานะ stat หนึ่งร้อยนะครับเดียโก้มาราโดน่าแล้วยิง โอเคครับ touch ball นะครับเป็นลูก corner kick ของฟูลแมนยูนะครับ แล้ว โอเคครับบรูโน่นะครับอยู่ที่บอล มาห้ามเสียครับตอนนี้สวยเบคแฮม คือห้ามเสียเลยโอเคโยนมา เยี่ยมเทรนต์เทรนต์หัวตกนะวันนี้ตกใจเลย นะครับตัวเดียวที่หัวแดงนะครับเมสซี่สวยเทรนต์ โอเควีร่าครับลำเลียงขึ้นมาแล้วจ่ายใส่ก้อยมารูมินิเก้ ล้ำหน้าครับ แต่ขอครึ่งแรกเนี่ยจบแบบ สองศูนย์ นะครับจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นสำหรับครึ่งหลังนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ ลองไปจัดเล่นกันดูนะครับ stat ห้ามซ้ำกันประมาณนั้นก็เฮฮาปาร์ตี้ดีนะเวลาจัดลง ranking นะครับ มาฮะ พอปอกบา มาเที่ยวครับ จะหมดหรือเปล่าครับยังไม่เป่านะน่าจะเป็น play สุดท้ายแล้วของแมนยูครับแล้วสวยรัดฟอร์ดเฮ้ยได้รัดฟอร์ดแล้วยิงโอเคติดเวียร่าโอเคปีเตอร์เช็คคว้าไว้ได้ครับถ้าเตะสวนเนี่ยหมดแน่นอนนะฮะแล้วยังไงครับ โอเคครับจบครึ่งแรกไปครับ ศูนย์สอง นะครับ ถือว่าวันนี้ถ้าชนะนะ เราจะใกล้เคียง หนึ่งพันสองร้อย เข้าไปทุกทีแล้วนะฮะวันนี้ก็ไม่เปลี่ยนตัวเหมือนเดิม ตามสไตล์ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนมีเท่าไหนเล่นเท่านั้นครับวันนี้ แล้วยังไงครับน่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าโอเคครับมาแล้วนะ จะเป็นยังไงครับครึ่งหลังครับ มามาโรน่าครับอยู่ที่บอลครับเดวิดเบคแฮมเบิร์นเข้ากลางครับเฮ้ย เปลี่ยนเอาคาลงมาต้องซัดแล้วอย่างเงี้ยต้องทักทายอือหือนี่เฉียวเสาไปฮะ ได้มีการเปลี่ยนประตูถือว่าเซอร์ไพรส์นะ เอาโอลิเวอร์คานครับลงมาแทนเดเกอาเลยนะครับกลายเป็นไม่ full แมนยูแล้วนะฮะตอนนี้ลินเดเลิฟครับ ถ่ายมามาติดครับ มาติดถ่ายมาซ้ายสุดครับลูกชอ ลูกชอกระชากขึ้นมาครับ แล้ว ป๊อกบา ป๊อกบากลับที่ลูกชอครับ แล้วทะแยงมามาเที่ยว สวยครับตัดเข้ากลางบูโน่พลิกมารัชฟอร์ดรัชฟอร์ดยิงลูกยิงโอ้โห เช็ดคานไปครับแม่ถือว่า ได้ลุ้นเลยนะจังหวะยิงครั้งแรกของครึ่งหลังครับ มาแล้วปีเตอร์เช็คสาดขึ้นมาเหมือนเดิม รุม โอเคยังได้ แล้วไง สวยเมสซี่เมสซี่บอกขอลอง ยังไม่ผ่านมือโอลิเวอร์คานครับเป็นไงสำหรับคนที่ อยากดูรีวิวคานก็ดูได้นะเนี่ยรีวิวคานอ่าโอลิเวอร์คานลงมาแล้วนะครับจะเซฟขนาดไหนครับ แล้วยังไงเทรนต์น่าจะเก็บได้สวยจ่ายมามาโรน่าแล้วโอ้โหล้ำหน้าคุณผู้ชม ผมว่า ยังไง อือหือนิดเดียวแค่แบบ ปลายเท้าเองนะสำหรับตำแหน่งนี้ครับ มาแล้วลินเดเลิฟกับที่บอลครับ วันนี้ขอชนะนะถ้าชนะนะบอกเลยว่า ใกล้พันสองเข้าขึ้นทุกทีเลยครับ แล้วยังไงครับรัดฟอร์ด รัดฟอร์ดพลิ้วสวยครับหลบคาร์ลอสมารัดฟอร์ดแต่ยังติดวีเอร่าครับถือว่าแน่นมากวันนี้ แล้วรูมินิเก้ เล่นกับมาราโน่ครับสวยรุม โอเคแทงมาคาร์ลอสอย่างนี้หลุดนะปาดเข้ามาเมสซี่จอดจอครับไม่เหลือนะ สามศูนย์ ครับปล่อยคาร์ลอสให้เปิดบอลแบบนี้ก็โอกาสเข้าเยอะนะบอกไว้เลยนะครับโล่งๆครับป๊อกบา มาที่มาเที่ยวครับ มาเที่ยวเข้ากลางครับบรูโน่บรูโน่ยังไงครับบรูโน่คลองบอลอยู่บรูโน่รอเพื่อนวิ่งครับแล้วติดเดวิดเบคแฮมครับแล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่ารูมินิเก้เล่นกับมาราโน่อีกแล้วครับแล้วแทงมา ไม่ได้แล้วยังไงคลุกคลิกกันอยู่ โอเคครับเป็นเกมบุกเหมือนเดิมครับของแมนยูมาเที่ยวครับ แล้วจังหวะนี้ แทงมาให้ลุกชอครับยังไงแล้ว ปาดเข้ามาบรูโน่โอ้โหติดเมสซี่ครับ แล้วขึ้นมาที่มาราโน่ครับโยนมาลูกนี้รุมโอ้สวยหลุดดีครับรุมรุมยังไงรุมเอี้ยวแล้วโอ้โหเช็ดเสาไป เกือบมาเลยครับประตูที่สี่นะครับรูมินิเก้ แม่นิดเดียวเหี่ยวเสาไป แล้วคานยกมาสวยครับมาติดครับ มาติดยังไงเข้ามาป๊อกบา ป๊อกบาไปมาติดครับ มาติดมองแล้วถ่ายมาบรูโน่บรูโน่สวยครับคาวานี่ มาซ้ายครับ มาเที่ยวป๊อกบา ป๊อกบาแทงมาคาวานี่ได้ง้างไหม ยังติดครับ แล้วแลมพาร์ดครับปาดมา เรียบร้อยครับเหลืองหรือเปล่า นะครับครั้งแรกโอเคแค่เตือนก่อนนะสำหรับวิเอร่าครับนี่เข้าปะทะป๊อกบา นะฮะถือว่าจังหวะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเมื่อกี้เสียบเข้าไปครับวันบิทครับ เมื่อวานยิงด้วยเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนยิงด้วยในวันบิทซาก้านะครับแล้วสวยมาราโน่ครับ มา แล้วรูมินิเก้ ปาดไปที่แลมพาร์ดครับ วีร่าสวยมาราโน่ได้อยู่ แล้วจิ้มมาหลุดอย่างนี้รุมขอแบบเต็มข้อโอ้ยหนึ่งเสาอีกแล้วสองเสาแล้วสำหรับรูมินิเก้เมสซี่ไปต่อแลมพาร์ดแลมพาร์ดล็อกโอ้โหวันบิทถือว่ายังยังนิ่งในจังหวะนี้ไม่สไลด์นะครับ มาแฮร์รี่แม็กควาย โยนมาที่ลุกชอครับเมื่อวานสองแอสซิสต์นะ สำหรับลุกชอหรือเปล่าน่าจะสองแอสซิสต์อยู่นะ มา แล้วมามาเที่ยวครับเพลย์สุดท้ายของแมนยูแล้วโดนตัดได้ครับเมสซี่ เมสซี่แทงมารูมินิเก้โอ้โหติดลินเดเลิฟครับ แล้วอาจารย์จะว่ายังไงแล้วล้มไปแล้วก็เป่าหมดเลยครับ เป็นอันว่าวันนี้ก็ เก็บใช้ได้อีกหนึ่งนัดครับ สามศูนย์ ครับวันนี้ชนะฟูลแมนยูไปเนี่ย ห้าสอง สิบเจ็ด ครับ ไม่รู้ว่าเรตติ้งนักเตะจะได้ใครนะครับวันนี้ นี่ฮะคาวานี่ผู้ได้มาโรน่านะครับ เจ็ดจุดห้า แล้วก็แต้มจะเพิ่มเท่าไหร่นะ เพราะว่าแต้มเขาเยอะกว่าผมนะ แล้ว แล้วเพิ่ม สิบสอง แต้ม โอเคอยู่นะ เพิ่มถึง สิบสอง แต้มก็ไม่แย่นะ สำหรับการเล่นแรงค์วันนี้นะครับ ถือว่าเขาอาจจะใช้แบบฟูลแมนยูด้วยแหละนะ ทำให้แบบอาจจะทีมอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเก็บชัยมาได้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ สำหรับฟูลแบบไล่เรียง stat นะครับ ยัน แปดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยทีเดียว ใครอยากเล่นก็จัดไปเล่น ranking ได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ